อาราคารหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคานเฉยๆโตเป็นหนุ่มพูดไทยชัดมีอะไรที่เป็นไทยหลายอย่างและพูดไทยชัดอย่างไทยแท้ในที่สุดเมื่อพ่อตายเขาก็ได้เมียคนไทยอยู่กินด้วยกันราบรื่นจนมีลูกคนหนึ่งคานรักลูกคนนี้มากเพราะมีลูกคนเดียวเมื่อเมียตายเขาก็ไม่มีเมียใหม่เห็นจะเป็นเพราะผู้หญิงหัวดงไม่มีใครอยากเป็นเมียแขกแม้คานจะเป็นไทยเกือบทุกอย่างเว้นเสียแต่ไม่กินหมูก็ตามผู้หญิงที่เป็นเมียเขาก็ถูกด่าจนวันตายที่ได้ผัวเป็นแขกลูกสาวเขามีความเป็นไทยมากกว่าแขกและสวยมากเพราะเป็นลูกครึ่งและแอบกินหมูโดยไม่ให้พ่อรู้ตอนนี้เองคนปากดงเริ่มแบ่งเป็นสองพวกพวกหนึ่งยังรังเกียจลูกสาวคานเพราะถือว่ามีแม่เป็นคนระยำแต่อีกพวกหนึ่งเห็นว่าไม่ได้เป็นความผิดของคานที่มีลูกเป็นสำราญลูกสาวอาราคารนั้นเด็กมันจะเกิดมาเลือกเกิดได้ที่ไหนคำโต้เถียงยังมีหลักแบบนี้ทำให้โต้ตอบย้อนกลับไม่ได้และเมื่อสำราญลูกสาวของอาราคารโตเป็นสาวก็สวยจัดและเป็นไทยมากยิ่งขึ้นจนพ่อทั้งรักทั้งหวงแหนและในที่สุดสำราญก็หนีสิ่งที่หญิงสาวทั้งหลายหนีไม่พ้นคือความรัก พ่อของสำราญต้องการให้สำราญแต่งงานกับชนเชื้อชาติเดียวกับตนคือแขกปาทานด้วยกันแต่สำราญปฏิเสธอย่างเด็ดขาดหล่อนถือว่าเป็นไทยแม้พ่อเป็นแขกพ่อเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยแต่ก็ไม่ทำให้หล่อนพูดแขกได้คล่องเหมือนพูดไทยในโลกนี้สำราญรักแขกอยู่คนเดียวคือพ่อหล่อนเท่านั้น เรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องขัดใจกันอย่างรุนแรงระหว่างพ่อลูกในที่สุดหลังจากแน่ใจว่าพ่อไปตกลงกับฝ่ายชายแน่นอนแล้วว่าจะยกหล่อนให้เขาพิธีแต่งงานตามธรรมเนียมจะกระทำกันอย่างใหญ่โตที่จังหวัดพอรู้แน่นอนสำราญก็ตัดสินใจเด็ดขาดเหมือนกันคือหนีตามเจ้าหนุ่มคนรักซึ่งเป็นคนฐานะดีตามสมควรไปตอนนี้เองพวกชาวบ้านหมู่ที่รังเกียจสำราญเปลี่ยนใจกลับมารักและเอาใจช่วยสำราญกันหมด อาราคารสาบานว่าลูกสาวจะมีความสุขไม่ได้และหล่อนจะต้องตาย แล้วเวลาก็ผ่านไปสำราญกับผัวพากันหนีซอกซอนไปตามที่ต่างๆอาราคารก็ยุติการทำมาหากินเหมือนกันเขาติดตามลูกสาวอย่างพลิกแผ่นดินเขาตามอย่างศัตรูตามล่าล้างศัตรูชนิดถึงไหนถึงกันสำราญกับผัวก็หนีกันอย่างสุดฤทธิ์กระทั่งสำราญท้องและท้องแก่ใกล้คลอดความล่วงรู้ถึงพ่อแม่ผัวสำราญก็ประชุมหารือกันระหว่างผู้ใหญ่ในหมู่บ้านและญาติพี่น้องต่างเห็นว่าสำราญก็จะมีลูกแล้วความแค้นความพยาบาทของคานควรยุติเสียทีเพราะถ้าไม่เห็นแก่ลูกก็ควรเห็นแก่หลานผู้เป็นทารกซึ่งไม่ควรจะได้รับเคราะห์กรรมอันเนื่องมาแต่ความผิดพลาดของแม่ที่กระทำไปด้วยความรักในกันและกันทุกคนแม้ไม่ใช่ญาติแต่เป็นผู้ใหญ่ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านปากดงต่างก็เห็นด้วยจึงส่งผู้แทนไปพบคานเจรจากันพอเข้าใจเรื่องบ้างแล้วก็เชิญคานไปพบปะที่บ้านผู้ใหญ่บ้านพร้อมผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถืออื่นๆจำนวนมากต่างพูดจากันจนเห็นว่าคานใจอ่อนและเห็นด้วยหลังจากตรองอยู่นานเขาบอกคนเหล่านั้นว่า ตกลงแต่ต้องทำพิธีแต่งงานอย่างใหญ่โตอย่าให้ฉันอายพวกเดียวกันที่เขามาขอสำราญเลย ทุกคนดีใจพ่อของผู้ชายซึ่งตื่นเต้นมากเพราะจะได้เป็นปู่คนทั้งผัวของสำราญก็เป็นลูกชายโทนหัวแก้วหัวแหวนของพ่อแม่ฉะนั้นเรื่องการแต่งงานแบบนี้จึงอยู่ในสภาพที่ว่าหมดเท่าไหร่หมดไปต้องเอะอะโครมคราม หนุ่มสาวทั้งสองกลับคืนพาราขานต้อนรับลูกสาวลูกเขยอย่างผู้ใหญ่ที่ดีให้อภัยในความผิดพลาดแต่หนหลังโดยสิ้นเชิง ออกจะเป็นการแหกประเพณีอยู่หน่อยที่การแต่งงานคราวนี้เจ้าสาวท้องโยจนเห็นได้ถนัดชัดเจนกะกันว่าแต่งแล้วไม่เกินหนึ่งเดือนก็ออกลูกแต่พวกชาวปากดงไม่เห็นประหลาดกับเห็นดีว่าหนุ่มสาวทำผิดแต่แรกซึ่งก็ผิดอย่างจำเป็นกับทำถูกภายหลังท้องก็แต่งงานได้ดีกว่าท้องเราไม่แต่งงาน สำราญกลับไปอยู่กับพ่อชั่วระยะหนึ่งครั้นถึงกำหนดบรรดาญาติมิตรตลอดจนพวกมาช่วยงานกำลังเกลียวกราวเต็มบ้านเพราะจะได้ฤกษ์อาราคารก็อุ้มสำราญพาคนเข้ามาท่ามกลางความตะลึงพลึงเพลิดของคนนับไม่ถ้วนเลือดท่วมตัวอาราคารทารกในครรภ์ซึ่งแม่ถูกผ่าท้องนอนอยู่บนอกของศพแม่อาราคารอุ้มศพมาคราวนี้มีพวกแขกพวกเดียวกันหลายคนติดตามมาด้วย คานโยนศพแม่ลูกผู้น่าสงสารให้ผัวของสำราญ ลูกกับเมียมึงมึงเอาไป เขาพูดอย่างเหี้ยมโหดเท่านั้นเองวันมงคลก็กลายเป็นวันอัปมงคลกลายเป็นวันนองเลือดบังเอิญยังมีคนมีสติมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมอยู่ด้วยแต่ถึงกระนั้นแขกพวกของอาราคารก็พาแผลกลับบ้านคนละหลายแผลล้วนแต่ขนาดหนักทั้งสิ้น การกระทำเยี่ยงหรือยิ่งกว่าการทารุณของสัตว์ป่าทำให้ศาลลงโทษจำคุกตลอดชีวิตแต่จำเลยรับสารภาพจึงเพียงจำคุกยี่สิบปี ตลอดเวลาหลายปีที่อาราคารใช้บาปอยู่ในตารางแขกพวกเดียวกันกับเขาก็ร่อยหลอลงไปโดยเฉพาะพวกที่พากันยกไปที่บ้านเจ้าบ่าววันคานเอาศพลูกสาวไปให้ผัวแขกเหล่านั้นล้วนตายโหงด้วยอาการและวิธีการต่างๆจนไม่เหลือจนคนเดียวบ้างก็โดนลอบหญิงบ้างก็โดนลอบแทงบางรายถูกตีน่วมไปหมดทั้งตัวแสดงว่าคนตีมีจำนวนหลายคนมีเจตนาจะตีไม่ให้เกิดบาดแผลนับว่าอาการทรมานมากผู้ตายคงถูกมัดอย่างแน่นหนาแล้วลุมกันทุบตีต่างบรรจงทุบไม่ให้เกิดบาดแผลแตกที่ตรงไหนนับว่าเป็นวิธีประหารที่ประหลาดที่สุดและปราณีที่สุด ปากดงไม่ต้อนรับแขกชาติเดียวกับอาราคารอีกต่อไปการฆ่าแขกปาทานคราวนั้นเรียกได้ว่าเป็นศักราชแห่งการฆาตกรรมที่มโหฬารเป็นประวัติการทีเดียวบรรดาแขกฉลาดรู้ทันทีว่าจะร่วมมือกับคานหรือไม่ร่วมมือก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นแขกปาทานอยู่ปากดงไม่ได้แล้ววัวควายหายป่นปี้บ้านช่องทรัพย์สมบัติถูกผลาญวินาศรวมความเป็นการล้างผลาญแขกปาทานยังหมดเชื้อแขกเอาทีเดียว อาราคารเป็นแขกปาทานแม้จะมีความพยาบาทแบบไหนมีขนบประเพณีอย่างไรหรือเป็นบ้าไปแล้วก็ตามแต่การกระทำของเขากลายเป็นคติยึดมั่นของคนหมู่หนึ่งซึ่งต่อมาขยายวงกว้างออกไป ผู้หญิงบ้านเราใครจะมาเอาของเราไปไม่ได้ ผู้หญิงปากดงสวยจริงๆเสียด้วยไม่ว่าลูกบ้านไหนลงเป็นผู้หญิงแล้วก็สวยทั้งนั้นเราไม่ค่อยหวงตัวเสียด้วยใครทักเป็นตอบใครถามเป็นพูดพวกหนุ่มๆบ้านอื่นลงมาเที่ยวปากดงบ่อยเมื่อใดพอเผลอตัวไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนกระบาลแบะจนได้ผู้หญิงหัวดงต้องเป็นของลูกปากดงเขาพูดกันอย่างนั้น ไม่มีใครแตะต้องต้นกามปูต้นนั้นอีกต่อไปแต่เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้ชายอีกคนหนึ่งได้ถูกนำมาถกเถียงอย่างหน้าดำหน้าแดง ตาแอนกับกูงักคนถูกคอการหลบเลี่ยงไปเสียทางหนึ่งเพราะมองไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อันใดในการสุมกันนินทาคนที่ไม่เคยเป็นศัตรูกับตนหรือกับใครตาฝอนยายพลับตามมาอีกคู่หนึ่งแม้เรื่องเล่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันของคนเหล่านี้แต่ก็เป็นการยากยิ่งที่เขาจะหักเหความรักใคร่นับถือที่มีต่อใครๆได้ง่ายโดยปราศจากเหตุผล มีชายหนุ่มคนหนึ่งตามเขามาแน่นอนเป็นหนุ่มจากถิ่นอื่นเพราะไม่มีใครในสี่คนได้เห็นเขามาก่อนนอกจากสองสามวันมานี่เอง ทั้งหมดหยุดเมื่อต่างก็รู้สึกว่าชายคนนั้นเร่งฝีเท้าเข้ามา ฉันคิดว่า เขาพูดอย่างสุภาพเหมือนหน้าตาอันมีเสน่ห์ของเขาโปรดอย่าคิดตาแอนพยายามสุภาพเขาบ้าง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคิดว่าพวกเราจะสุมหัวกันนินทาคนอื่นที่เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้เรา เขายิ้มอย่างสุภาพอีกครั้ง เปล่าจ้าฉันคิดว่าพอถึงทางสามแพร่งนั้นบ้านนั้นมีทั้งเหล้าทั้งน้ำตาลเมาขาย น้ำตาลเมาแล้วก็เวลานี้ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะยังไม่ได้เวลานอกจากน้ำตาลถ่วงกินเข้าไปเสาะท้องเปล่าๆกูงักอธิบายเพิ่มแล้วก็แล้วก็ตาฟอนขยิบหูขยิบตาชายหนุ่มยิ้มอย่างสุภาพอีกครั้งแล้วบอกฉันเป็นเพื่อนของนายท้ายสมบูรณ์ อ้าวนายท้ายสมบูรณ์กลุ่มเรานายท้ายสมบูรณ์อยู่ในกลุ่มเราตาฟอนว่าเขาบอกฉันว่าถ้าอยากกินเหล้าให้ไปบ้านนั้นแต่ฉันคิดว่า ยังไม่ทันจบเรื่องกูงักก็ทายทุกอย่างได้จะแจ้งคิดถูกแล้วแน่นอนบ้านนั้นเขาจะไม่ขายให้เพราะเขากลัวจะเป็นสัมภาษามิตรมาลากคอเข้าตารางทั้งที่เขาก็ทำมาค้าขายแบบนี้มานานแล้วแต่ฉันสาบานได้อ๋อยายพลับเจรจาเสียงอ่อนหวานหน้าตาอย่างนี้ไม่ต้องสาบานหรอกค่ะคุณตามมาเถอะฉันจะช่วยพูดจาให้เจ้าของเขาขายให้จะรับรองกับเขาเสร็จเอ๋พวกเรานี่ก็ทำไมตาฟอนทำตาคุณจะตามกันไปหมดเชียวหรือยายพลับพูดหน้าตาเฉยประเดี๋ยวคุณคนนี้เขาจะเข้าใจผิดคิดไปว่าพวกเราอ๋อนึกว่าเป็นพวกแขกดอยได้ยังไงเสียงกูงักว่าแล้วตาแอนก็ร้องเบาๆอย่างภาคภูมิใจแทนบุคคลที่แกจะกล่าวนาม กูงักก็มีเงินเฮ้ยกูงักร้องเฮ้ยโดยไม่ยอมมองในตาของตาแอนซึ่งพยายามกระพริบแทบจะหลุดออกมา ข้าลืมไว้ที่บ้าน โธ่ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ชายหนุ่มร้องเรื่องเหล้าฉันรู้และเห็นใจคอเหล้าด้วยกันดีมาเถอะจ้าขอเชิญทั้งหมดฉันเป็นเจ้ามือเอง เยื้องสามแพร่งไปเล็กน้อยบ้านหลังคาจากหลังใหญ่หลังหนึ่งซ่อนตัวของมันอยู่ใต้ความครึ้มของดงมะม่วงใหญ่พื้นดินราบเรียบเตียนโล่งสะอาดตาบริเวณที่ร่มรื่นดังกล่าวนี้มีที่นั่งแปลกๆประดิษฐ์ง่ายๆจากธรรมชาติเป็นที่นั่งบางทำด้วยขอนไม้บางทำด้วยไม้ไผ่และอื่นๆมีเป็นหย่อมๆใต้มะม่วงใหญ่บางซุ้มมะดันบางสุดแท้แต่จะเป็นทำเลเหมาะ กิจอาชีพของเจ้าของบ้านคือขายเหล้าเถื่อนต้มเหล้าเถื่อนและน้ำตาลเมาสารพัดคนเหล่านี้พากันเกรงกลัวพวกที่ตั้งหน้าตั้งตาจับดะอยู่พักใหญ่รวมทั้งพวกที่กินด้วยจับด้วยแต่แล้วเขาก็ยังคงค้าขายต่อไปจับได้จับไปหนักๆเขาก็ละอาไปเองแล้วส่วนที่เป็นประโยชน์ก็เกิดขึ้นคือคนเหล่านี้เองเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ในการจับคนร้ายรายสำคัญเพราะความลับหาได้ยากในวงสุรา ยายพลับเลือกทำเลเหมาะในกลุ่มต้นมะดันนั้นปล่อยให้การสั่งเหล้าเป็นหน้าที่เจ้าภาพผู้ออกนามตัวเองว่าฉกาจเป็นเพื่อนกับนายท้ายเรือหางยาวชื่อสมบุญ ฉันมารอพบเพื่อนคนหนึ่งเขาเล่าว่าเขาจะมาที่นี่ภายในวันสองวันนี้ ฉกาจหรือกาดเล่านายท้ายสมบุญต้องออกเรือทุกวันบางทีกลับค่ำบางทีอาจไม่กลับฉันเหงามาก ที่นี่ถ้าเหงาก็มาเถอะตาฟ้อนแนะนำพวกพ้องเราเยอะแยะแต่นั่นแหละขอให้เข้าใจเสียหน่อยนะพวกเรานี่มั่งมีน้ำใจส่วนเรื่องอื่นกระพ้องกระแพงประเดี๋ยวมีประเดี๋ยวจนเป็นเรื่องของชีวิตนะ เมื่อพวกว่ามาอย่างนั้นคนอื่นย่อมเห็นด้วยการกินการดื่มในวันนี้น่ากลัวจะสิ้นสุดกันตรงที่เมากันหมดทุกคนเป็นแน่เพราะท่าทางเจ้าภาพดูเหมือนจะดื่มสมชื่อ ฉันเคยได้ยินชื่อพ่อดอกรักกับแม่ลันจวนเขาเอ่ยขึ้นมาลอยๆ ขอเสียทีขอเสียทีตาแอ่นยังมั่นในมิตรภาพที่มีต่อดอกรักโอ้อย่าเข้าใจผิดฉกาจรีบโบกมือฉันมาที่นี่สองหนแล้วตั้งใจอยากพบพ่อดอกรักแต่ครั้งหลังสุดข่าวว่าลงไปกรุงเทพน้องชายฉันเป็นเพื่อนกับเขาทำไมคนที่นี่รังเกียจเขาฉันรู้ว่าเขาเป็นคนดี พูดลำบากคนที่นี่ตาฟ้อนถอนใจเฮือกตามองจานส้มตำมะละกอที่เขียวฟ่องและแดงเถือกไปด้วยพริกขี้หนูเหมือนโรยด้วยดอกไม้ ฉันเองก็เป็นคนที่นี่แต่นานไปก็คิดเห็นว่ามันยึดมั่นอะไรผิดไปเหมือนกันทำไมเขาต้องปักปลำคนสองคนนั่นเลวร้ายขนาดเป็นตัวซวยของบ้านปากดงคนสองคนนั้นเกิดที่นี่เป็นลูกบ้านนี้ไม่ใช่เหรอใช่อย่าพลับรับความจริงเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเขาทำตัวเขาเองเรื่องมันเป็นยังไง เล่าเป็นผู้เปิดเผยความลับ เล่าทำให้เรื่องสั้นกลายเป็นเรื่องยาวได้เท่าๆกับทำให้เรื่องยาวกลับเป็นเรื่องสั้น เล่าอันมีรสฉุนเฉียวและกลิ่นชวนดื่มนำมาสำรองเรื่องราวของดอกรักกับรันจวนก็ถูกเปิดเผยโดยผู้เล่าซึ่งไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใคร ทั้งนี้และทั้งนั้นตาฟ้อนเอ่ยขึ้นก่อน มันเป็นความผิดของดอกรักเขามันเป็นความผิดของเขาคนเดียวจริงๆฟังพูดก็แปลกหูดีถ้าเป็นความผิดของใครคนหนึ่งทำไมเขาจึงพากันกลับมาที่นี่ธรรมดามันก็มีอยู่ว่าเมื่อมีคนทำผิดก็ต้องมีคนทำถูกเฮ้ย ลุงฟ้อนหันมาทางตาแอน อีตอนที่เขามากันนะเอ็งสังเกตท่าทางเขาบ้างหรือเปล่าเดินตามกันมาต้อยๆยังมีความยินดีปรีดาด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือล้มลุกคลุกคลานมากันด้วยมือด้วยตีนวะ ตาแอนร้องฮึ ฮึม ยิ่งกว่าเจ๊กแต่งงานกันใหม่ๆผ้าเถอะวะเขาอีอ๋อดูดีกันอย่างไม่น่าเชื่อแล้วก็สาบานได้เสียด้วยนะรันจวนเขาสวยสวยจริงๆสวยกว่าแต่ก่อนไม่รู้ไปชุบตัวแบบไหนแบบกะลีตาฟ้อนหลุดปากออกมายังลืมตัวตาแอนกลาดเกลี้ยวแหวด้วยความโมโหเฮ้ยหาเรื่องไอ้คนกันเองยอดน้ำยอดข้าวเสียแล้วละไงมึงโถ่ไอ้ปากส้นตีน แล้วยังไงแล้วยังไงต่อคนซักตัดบทการวิวาทอันไม่จริงจัง แล้วก็คงอย่างนั้นละมั้งพอจะลงกระไดได้ก็ได้ยินเสียงปิดประตูหัวเราะกิกกักแบบอีตอนที่อย่างนั้นอย่างนั้นกันนะ มึงนี่ละก็ไม่ว่าจะพูดจาถึงเรื่องอะไรต้องลงเอยเรื่องอย่างนั้นทุกทียายพลับบ่นแล้วก็พูดกับคนทั้งปวงว่าคิดดูทีหรือเอาว่าถึงฝ่ายผู้หญิงก่อนเขาจะชั่วช้าเร็วทรามยังไงมันเป็นเรื่องของเขาเหมือนคนมีมีดเขาไม่ได้เอามีดเล่มนั้นของเขาไปเที่ยวฟันใครให้เดือดร้อนเขาฟันตัวเขาเองบาดแผลเกิดแก่ตัวเขาเองเขาเจ็บเขาปวดตัวเขาเองชาวบ้านเกิดหนักหัวไปตามๆกันหมดมันเรื่องอะไร เขาว่ามันสวยตาฟ้อนบ่นถุยให้กูตายไปเถอะถ้าอย่างนั้นกูก็เกิดที่นี่แล้วก็ทำท่าคงไม่ไปไหนศพก็คงเผาที่นี่หรือแรงลงที่นี่ก็ไม่เห็นมันเป็นเรื่องเป็นรถกันจริงๆจังๆแค่ไหนประเดี๋ยวมีโกรธประเดี๋ยวอัปรีจันไหลประเดี๋ยวเจ้าโปรดประเดี๋ยวแห่กูดูมันกลุ่มกันไปหมดดูดูไปมันทำท่าว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตาฝางคนเดียวมันสั่งอะไรต้องเป็นไอ้นั่นตาแอนพูดยังฉุนเฉียว เล่ามากไปละมั้งระวังปากไว้บ้างอะไรทั้งหมดพูดได้อย่าพูดถึงอาจารย์เขาดีกว่ากูงักเตือนเอ็งก็เป็นบริวารเขาเหมือนกันเลยกูอย่าพลับถามเปล่าแต่เมื่อเราจะพูดถึงเรื่องอะไรควรพูดเป็นเรื่องเรื่องไปป่วยการไปเปะปะเรื่องคนอื่น จริงหนุ่มต่างถิ่นยอมรับ ฉันสนใจเรื่องดอกรักทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยแต่ฉันก็มีเหตุผลที่ต้องนับถือเขาและฉันกำลังจะไปพบเขาด้วย จะเป็นพยานให้เราด้วยนะกูงักร้องเสียงดังผิดปกติว่าเราไม่ใช่พวกที่คอยซ้ำเติมเขาเราเป็นฝ่ายพูดความจริงแม้เป็นการเสียหายแก่เขาอยู่บ้างแต่เมื่อรวมความแล้วมันเป็นคุณแก่เขามากกว่าเป็นโทษ ว่าต่อไปเถอะ กลั่นจวนเป็นบุตรสาวคนเดียวของตาผินกับยายรวมยายพับเล่าต่อเป็นลูกขอเจ้ามาเลี้ยงคุณเข้าใจไหมเล่า ชกาดหรือกาดมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที กูงักจึงรับเป็นผู้อธิบายต่อเองว่า ตาผินกับยายรวมมันเป็นเศรษฐีคนหนึ่งนี่แหละมันมีนาสองสามร้อยไร่โน่นมีเงินให้กู้รับจำนำจำนองสารพัดอยากได้อะไรไม่ติดขัดอีรวมมันสวยไอ้ผินมันก็โครกจังแต่ไม่ยักก็มีลูกไอ้ผินมันว่าอย่างนั้นนะชาวพาราเขารู้กันทั่วเมืองว่าไอ้ผัวกับอีเมียคู่นี้มองตาเป็นไม่ได้ไม่เลือกเวล่ำเวลามองตาปุ๊บได้การปั๊บมันไม่ยักอายใครหนักเข้าไอ้ผินแข็งแรงแต่อีรวมชักบักโกรกผอมลงผอมลงอีรวมเลยหาเมียน้อยให้ผัวคนหนึ่งชื่ออีไลตัวเองจะได้ออกเวรบ้างไม่อย่างนั้นตายแน่อีรวมน่ะมันไทยปนลาวไอ้เรื่องผีผีสางสางก็ถือตามบรรพบุรุษไปอย่างนั้นแต่ไม่หนักเท่าอีไลอีนั่นหายใจเป็นผีเป็นเจ้าไปหมดมันพลอยทำให้ตาผินชักเละไปด้วย แล้วยังไงต่อชกาซักอย่างเร่งเหลาเพราะเห็นว่าเรื่องชักยืดยาวเมียน้อยกับเมียหลวงตีกันเหรอเปล่าไม่กล้าหรอกรวมมันสวยมันน่ารักก็จริงแต่ดุยังกะห่าเข้าสิงที่ให้ผัวมีเมียน้อยนั่นก็จัดเป็นบุญของอีไลเพราะตายอดตายอยากทุกอย่างขืนไปหึงแม่ได้ตบลูกในตาหลุดปลาไหล ว่าแล้วยายพลับก็แหงนหน้าขึ้นมองยอดมาดันพางเทเหล้าครึ่งแก้วหายวับไปกับตากูงักก็เล่าต่อไป อีรวมเขาอยากมีลูกแต่สะกิดผัวข้าวอะไรก็โดนเขาคางเหลืองหรือปางตายทุกทีแต่ของพันอย่างนี้คุณย่อมทราบดีผู้หญิงมันร้องบ้านช่องแทบพังสาบานว่าเข็ดมันเข็ดเมื่อไหร่ ถามยายพับดูทีเลยอายุจวนเจียนจะห้าสิบแล้วถามดูทีเลยมันเคยนึกเข็ดบ้างไหม แทนที่จะขุ่นเคืองกลาดเกลียวแต่ยายพับกับหัวเราะกว้างขวางจนลิ้นไก่แดงแจ๋ ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะมามีทีเด็ดข้ายังเคยหาเจอไหมเรื่องอะไรจะเข็ดวะ ฉันว่าเรื่องมันชักจะยืดยาวไกลกว่าของแล้วเหล้าจะหมดขวดก็อย่าวิตกเลยงั้นเราสั่งใหม่เลยตาฟอนว่าก่อนกูงักจะเล่าต่อ พอดีมีคนเล่าเรื่องเจ้าแม่สีฟ้าซึ่งสิงอยู่ตอตะเคียนป่าเหนือเคยให้ลูกใครต่อใครที่ไปขอยายรวมได้ข่าวก็ลองเอาคนไปเชิญเจ้าแม่เข้าทรงคนทรงจริงแต่ก่อนพวกคนทรงพยายามเชิญกันนักเจ้าแม่ไม่ยอมเข้าหรือไม่เข้าทรงใครง่ายแต่คราวนี้ทั้งฝันทั้งเข้าทรงเรียบร้อยงามด้วย ตาตอนนั้นนะกูไม่ได้รู้ได้เห็นอะไรกับเขาเลยจริงๆตาแอนสนใจอย่างจริงจังไอ้แอนเอ้ยกูงักเสียงอ่อนโยนก็ตอนนั้นเขาเชิญมึงไปประทับวังใหญ่ในจังหวัดเสียหกเดือนไงเล่า อ้อ แอนนึกได้แล้วตาแอนว่าพลางรินเหล้าแก้ขวยมันเป็นเรื่องไส้หลายแอนเอาเถอะนะรวมความอยู่ในนั้นก็แล้วกัน แล้วผู้รู้ก็เล่าต่อไป วันนั้นคนแน่นคลืดยังกับดูละครเพราะเจ้าแม่สีฟ้ามาเข้าฝันนี่รวมตอนกลางคืนเป็นการบอกล่วงหน้าให้ตระเตรียมการเรื่องมันระเบงเซ็งแซ่กันยกใหญ่พอได้เวลาก็เกือบจะว่ากันว่าคนทรงยังไม่ทันนั่งเข้าที่เลยเจ้าแม่สีฟ้าเข้าผางเลยธรรมดาอีกคนทรงหน้าตามันก็อย่างนั้นแหละเจ้าว่าสวยก็หาสวยไม่พบแต่เวลาเจ้าแม่สีฟ้าเข้าทำไมอีนั่นมันถึงสวยไปได้ สวยยังกับเป็นอีกคนหนึ่งเธอเหรอฉกาจพยายามจะให้ได้ความจริงเพราะได้เห็นความเชื่อมั่นของคนทั้งหมด ไม่ค่ะนายยายพลับปฏิเสธ หน้าตาก็หน้ามันนั่นแหละแต่ดูเหมือนอย่างกับว่ามีคนมาช่วยตกแต่งให้เหมือนเขาแต่งตัวละครตัวนางนั่นแหละค่ะแต่มันไม่ฉูดฉาดเท่าแก้มแดงนิดๆหน้าอิ่มอย่างกับคนมีบุญปากบางตาหวานแขนแมนอ่อนชอยผิวหยาบหยาบกลายเป็นผิวงามละเอียดวุ้ยพูดแล้วขนลุกตาแอนดักคอไอ้แอนตลกชวนกระทืบนะมึงไอ้ชิบหายตาฟ้อนคำรามเขาพูดเรื่องจริงไอ้เดนตารางทำให้เป็นเรื่องปลอมเอ้าระบุมหาวิทยาลัยเถอะเลยว่าไปเถอะเดี๋ยวนิ่งเงียบกันหมดว่าไป ไอ้คนพวกนั้นน่ะที่ทั้งยืนทั้งนั่งหัวงอกหัวดำแหลสลอนไปหมดเหมือนอย่างกับนัดกันไว้นายรู้ไหมกูงักว่าต่อแล้วยอมรับว่าเรื่องที่ยายพับเล่านั้นก็เป็นเรื่องจริงด้วย ผมได้รับรองได้เพราะผมก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันพ่อนางคนทรงนั่งบนพรมกิริยาก็เปลี่ยนไปคนมันเงียบยังกระเป๋าสากเหมือนนัดกันไว้เงียบยังกับไม่มีมนุษย์แล้วแม่ก็เอ่ยขึ้นทีเดียว เอ้ยลูกหลานทั้งหลายเอ้ยยายพลับพยายามทำเสียงเหมือนเจ้าแม่สีฟ้ากำลังเข้าพอพอเถอะพลับเอาแต่ใจความเถอะเว้ยเสียงของเองกับของเจ้าแม่ผิดกันนักตาแอนว่า ท่านว่าลูกหลานทั้งหลายท่านถือศีลและจำศีลท่านไม่ชอบยุ่งกับมนุษย์เหมือนเจ้าอื่นๆเพราะฉะนั้นอย่ามารบกวนท่านหมอคนไหนคนส่งคนไหนเก่งอย่างไรขืนไปกวนท่านท่านจะเล่นงานไม่เชื่อก็ลองดูขณะที่ท่านพูดท่านก็ยิ้มละไมใครๆก็เงียบท่านจิกตัวอีรวมทันทีท่านเรียกอีรวมให้เข้าไปใกล้ๆอีรวมนี่เหงื่อเต็มตัวกลัวจนเยี่ยวราด ทั้งวงก็จำเป็นต้องคลายความเคร่งเครียดจริงจังเป็นหัวเราะกันคลืนใหญ่แล้วเติมดีกรีเติมกับแก้มสุดแสนจะเผ็ดร้อนคนละช้อนสองช้อน ไม่ได้เท็จพูดความจริงมันเป็นอย่างนั้นรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองยายพลับรับหน้าที่เล่าต่อแต่อีรวมก็คลานเข้าไปหาจนได้ท่านลูบหน้าลูบหลังอย่างเอ็นดูแต่อีนี่สิมันกลัวท่านว่ามึงสองคนผัวเมียมีบาปมากต่อไปนี้จะมีเรื่องร้ายแต่จะร้ายอย่างไรท่านไม่บอกแต่จะเตือนเตือนให้จำไว้ท่านว่าอีรวมมึงจำไว้นะบาปมึงมีมาแต่หนหลังคราวนี้อย่าก่อบาปกรรมอีกจะทำอะไรรุนแรงให้นึกถึงข้าบ้างจำให้แม่นสัญญาเสีย ไอ้ผัวกับอีเมียก็สาบานว่าจะไม่ทำบาปกรรมให้แก่ใครอีกเจ้าแม่สีฟ้าก็ว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ลูกสาวเองคนหนึ่งในที่นี้เองบอกมาทีหรือว่าใครสวยอีรวมมันก็ชักกล้าถ้าลึงตอบว่าเจ้าแม่สวยท่านก็ยิ้มแล้วว่างั้นลูกมึงจะสวยกว่ากูอีกแล้วอย่าลืมคำของกูเสียจากนั้นท่านก็สั่งเสียคนทั้งหลายว่าอย่าได้รบกวนท่านถ้าอยากจะหาเรื่องเดือดร้อนก็ลองดูแล้วท่านก็จากไปเฉยๆไปเงียบๆเหมือนขามา แล้วมีใครเคยลองดีท่านบ้างไหมชกาถามอ๋อมีอาจารย์ฝางคนเก่งบ้านปากดงวันเจ้าแม่สีฟ้ามาเข้าทรงเขาไปรักษาโรคที่อื่นเสียเขาว่าเขาต้องถามเจ้าแม่ดูสักหน่อยวันนั้นเขาอาบน้ำนุ่งขาวห่มขาวจุดธูปเทียนแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็มีเสียงเอะอะโครมครามเหมือนคนต่อยกันแล้วยังไงก็ไม่ทราบอาจารย์ฝางเพ่นลงจากนอกชานเรือนทำท่าเหมือนจะจุกแต่ยังไงก็ไม่รู้ลุกขึ้นได้ก็ขึ้นเรือนอีกเข้าห้องปิดประตูนอนเงียบเรื่องเจ้าแม่สีฟ้าก็ไม่เห็นได้พูดถึง แล้วทีนี้เรื่องยายรวมกับตาผินว่ายังไงต่อชกาดซักเจ้าแม่ท่านก็แน่ยังว่าอีรวมเป็นน้ำเป็นนวลขึ้นตาผินก็คลุกใหญ่คราวนี้ไม่ยักผอมอย่างเก่าก่อนยิ่งสวยหนักไอ้ผินก็หึงเป็นบ้าถามตาฟอนดูสิเขาชมอีรวมหน่อยเดี๋ยวไอ้ผินกลัวเตะถึงท้ายบ้านแล้วอีรวมก็ออกลูกออกง่ายจนใครๆว่าเจ้าแม่ท่านมาจัดการเอาของท่านออกเองมันน่ารักน่าเอ็นดูหลวงปู่วัดเหนือท่านให้ชื่อว่ารันจวนเห็นจะสวยแน่ชกาดถ่ายสวยเหลือเกินโตเร็วเลี้ยงง่ายฉลาดเป็นกรดอายุสิบสามเหมือนสาวสิบหกก็เกิดเรื่องชิบหายกันขึ้นชิบหายจริงๆคราวนี้เจ้าแม่ก็พลอยถูกด่าแหลกอภินิหารก็หมดไปหมอฝางคุยว่าส่งจิตไปถามที่เมืองผีได้ความว่าหนีเขามาเจ้านายเขามาตามจับตัวไปเรื่องผีเรื่องสางเราไม่รู้กับมันมันว่ายังไงก็ต้องอืออไปกับมันอย่างนั้น เล่าเรื่องรันจวนของเราต่อดีกว่า ชกาดเตือนจริงสิที่นี้มาถึงตัวพระเอกกันละยายพับหันไปพยักหน้าให้ตาฟอนเล่าต่อ ไอ้ดอกรักลูกไอ้ดนคนปากดงนี่แหละแต่มันอยู่เหนือสุดกูไอ้ดนก็เศรษฐีพอๆไอ้ผินแม่ไอ้ดอกรักชื่ออีปุ่นอีปุ่นเมียน้อยของไอ้ดนเมียหลวงชื่อนุ่มมีลูกชายคนหนึ่งเหมือนกันชื่อกูดันไอ้นั่นเหี้ยมมากเลยเอาดีทางนักเลงจะเป็นไอ้เสือท่าเดียวมันเป็นนักเลงจริงๆด้วยนะรุ่นเดียวกันมันกินดิบหนังดีซะด้วยหลวงปู่วัดปากดงทายว่ามันจะตายลำบาก ใครกูดันเหรอชกาถามเรื่อย สาบสูญไปหลายปีแล้วกูงักตอบแทนตายโหงเขาว่าโดนตำรวจลุมเล่นงานจะไปลุมเล่นงานเขาได้ยังไง มันยอมให้จับเป็นเมื่อไหร่ยายพลับพึมพำ มันร้ายกับคนอื่นพวกบ้านอื่นแต่มันไม่เคยทำใครอีพลับเสียงกูงักบอกชัดว่าไม่พอใจเอ็งพูดเหมือนเอ็งบูชามันเท่าพ่ออีลันโจรมันเสียผู้เสียคนไปเพราะใครเมียน้องชายแท้ๆมันยังข่มขืนกระทั่งไปเป็นกะหรี่นู่นเพราะใครใครเป็นคนบอกเอ็งว่ามันไม่เคยทำใครในบ้าน